ท่านได้มา โดยที่แบบว่า ญาณเต็มนะ ญาณเต็มเนาะ สัมผัสได้เนาะและตอนมองหน้ามองตาเหมือนกันไหม พระมารดามาเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนแล้วค่ะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนยังไง
ภาคโน้นตาจะแบบดุดัน
โตโต
แบบเกรี้ยวกราด
ตอนแรกใช่ปะ เกรี้ยวกราดเลยเหรอเป็นยังไง
นะคะ คือสายตาดูดุดัน
เมื่อกี้ดุดัน
ดุ
ดุดัน
ดุมาก
เอาจริงเอาจัง
ดุดันเข้มแข็ง
ให้
ดุแสงคือความเมตตา
สร้างพลัง
ดึงกระชาก
ใช่
มารอกุศลนะจ๊ะ
เป็นไง
แต่เมตตาค่ะ
ดุแต่เมตตา
ใช่
ใช่
ดุแต่ห่วง
ใช่
ใช่ค่ะ
สุดจะห่วง
ใช่ไหม ดุแต่เหมือนน้ำตาท่านจะไหล
น้ำตาท่านจะไหล
แต่ว่า
ย่าแบบ
เหมือนท่าน
ใช่ไหม
เหมือน
ใช่
เหมือนย่าท่านก็บอกว่า
ร้องไห้อะนะคะ
เหมือนจะร้องไห้เลย
ย่าท่านก็เสียใจไป
คือท่าน เสียใจอะว่าทำไม
เออเออเออ
หลานยังดื้อยัง
เสียใจ
แต่แม่รู้สึกอะรู้สึกว่า
เป็นแบบนี้
ใช่น้ำตาท่านคลอ
เหมือนน้ำตาคลอตลอดเลยนะ
เออเหมือนน้ำตาคลออะเนาะ
ท่านเสียใจอะว่าทำไม
เออ
ไม่ทำไม่ได้ฉันอยากจะ
ไม่
อืม
ให้
เหมือนน้ำตาคลออ่ะแม่รู้สึกว่ามันเหมือนมี
ใช่
ใช่
น้ำตาคลอยังไงไม่รู้ใช่ปะเห็นใช่ปะ
ตาท่านออก
เห็น
แล้วพอภาคนั้นไปแล้วมีภาคหนึ่งมายังไง
เป็นป้ามา
ภาคใจดี
จะปลอบ
ใจดี
ภาคย่า
ฮะ
จะปลอบว่า
ธุรคา
ให้
มาโปรดมาแบบ
จะปลอบจะ
ชูจิตให้ลูกๆสอน
เป็นยังไงแววตา
อ่อนโยน
สอนให้แบบ
อ่อนโยนลงแบบ
อ่อนโยน
มีเมตตานะ
ผิดกันเลยใช่ไหมคะคือสายตาผิดตอนแรก อ่อนโยนแล้วก็เมตตาแบบมองด้วยความรักความห่วงใย
เหรอ เออใช่ไหม
ใช่
แม่รู้สึกว่าตาแม่ลืมไม่ขึ้นเลยอะ ตาปลือเลยอะ
เออ
แต่ลืมใช่ไหมลืมโตมาก
ตาท่านคลอ
น้ำตาคลอแล้วก็
ฮะ
ตาท่านคลอ
แดงก่ำ
แต่ตาพระมารดาจะแดงอยู่ตรง
แดงก่ำ
ตาขาวพระบรรดา
ตาขาว
ใน
แดงแดง
ตรงหัวตาเจ้าค่ะตรงจะแดงก่ำตรงหาง
แดงกับ
เหรอ
ตาหัวตา
พลังงานท่าน
เหรอ
จะแทบจะไม่มองเห็นเนื้อตาขาวเลยเจ้าค่ะ
มาแบบ
เอาเหรอ
จริง
ตาขาวแทบไม่เห็น
อ๋อจริงเหรอ
ตาแดง
ๆจะแดงก่ำ
เห็นตาแดงเลยเหรอเห็นปะ เห็นปะ เหรอ โอ้เนาะ ท่านมาเนาะ แล้วไม่พูดภาษาไทยเลยนะตอนแรก
แต่เข้าใจ
เนาะ เข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจ
สอนนะไอ้บีก็โดนด่านะเออมึงรู้เหรอมึงแปลได้เหรอ
ลูกมองไม่รู้ว่าเจ้าค่ะลูกสัมผัสได้จากสายตา
เป็นความรู้สึก
แต่แม่
ที่ย่า
อะเจ้า
ความรู้สึกใช่ไหมเออนั่นแหละ
ใช่เจ้าค่ะเหมือน
ถ้าให้ใช้จิตนะที่ท่านพูดแล้วก็เนี่ย
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่ปะ
ใช่
แล้วด่าใครอีก ดุใครอีก อิ๋วอะอิ๋วโดนดุไม่ใช่เหรอ มึงอีกอะ โดนดุนะรู้เปล่าว่าโดนดุว่าอะไร
เอาแต่ใจ
เออ อิ๋วเป็นโรคจิต อิ๋วเป็นโรคจิตนะเข้าใจปะ เหมือนนันก็เป็นโรคจิต นี่ก็เป็นจิต ต้องติดถึงต้องแบบว่าถ้าเกิด ไม่เนี่ย ถ้าสังคมไม่เข้าใจก็จะมองว่าต้องไปรักษาโรงพยาบาลบ้าอย่างเงี้ย ใช่ปะ ถ้าแบบว่า ไปที่ไหนไม่ไหวอ่ะแม่ก็ไม่ไหวแล้วนะเหมือนนันแม่ก็ไม่ไหวแล้วนะ เพราะว่ามันเกินแล้วอะ มันเกินจะเยียวยาเพราะว่าอะไรปะ มันเป็นความเคยชินนะอย่างของนันน่ะชีวิตก็คือมีความสุขสบายจนเคยชิน แล้วก็มีคนทำให้ทุกอย่าง ทั้งที่มีเวลาเยอะกว่าใครเลยนะถูกปะที่จริงจะลุกตัวเองขึ้นมาทำมาหากินแบบ มีสัมมาอาชีพที่แบบจะทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันที่แบบลุย เอาความบ้าน่ะมาไลฟ์สดอ่ะบ้าๆบอๆน่ะดังได้เห็นปะ ต้องแบบว่ามันมีพลังในตัวเองแล้วแบบเอาความบ้าบอความกล้าหาญของตัวเองอะแต่ไม่ใช่บ้าบอแบบอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบมาทำอะไรแล้วให้คนจดจำแล้วก็ขายของได้ไงถูกปะ มันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ใช่แบบว่ากินแล้วก็นอนแล้วก็ไปส่งลูกแล้วก็มานอนแล้วก็คุยโทรศัพท์ มันไม่พัฒนาอ่ะแม่ก็มองว่า มันอายุเยอะแล้วมันก็เลยกลายเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นขี้เกียจตลอดปีตลอดชาติ มันก็ยากที่จะพลิกชีวิตตัวเองไม่ได้ไงมันอยู่ที่ฝ่ามือตัวเองพลิกแค่นิดเดียวก็พลิกไม่ได้เข้าใจปะความดื้อและเอาแต่ใจถึงขนาดขั้นก้อนผมตัวเองเนี่ยถือว่า ไม่ปกติแล้วอะ ไหนเปิดผมให้ดูดิ เปิดผมให้ทุกคนดูดิ ตัดไปเลย ประชดเขาเพราะอะไร
ไม่ ลูก กลัวตัวเอง ทำไม่ได้ ทำแบบ เป็น แม่บ้านที่ดีไม่ได้
อันนั้นมันใช้อารมณ์อะแล้วก็ไปก้อนผมอย่างเงี้ยแล้วใครจะอยู่ด้วยได้อะ ผิดมากปะ ประเสริฐผิดมากปะ
ก็ คือผม สู้ อยากให้เขา เลือกครึ่งหนึ่งนะครับ
ฮะ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งรับผิดครึ่งหนึ่ง แต่ผมทรงนี้ก็สวยนะเนี่ยหันไปดูดิเอาไปถ่ายดิ เออผมทรงนี้ก็สวยนะเนี่ยเออ สวยนะ
สวยกว่าเมื่อกี้
สวยกว่าเมื่อกี้ด้วย
สวยก็ใส่วิก สวยก็ใส่วิกอีกอะ
ใส่วิกแล้ว
เออดีกว่าใส่วิกนะลูก เออ
หน้าอิ่ม
เขาเครียด
หน้าอิ่มเนี่ยเนี่ย
ถ้าเขาเครียด ก็สมาธิ ก็ได้ ที่จะซ่อม
อิ๋วเคยชินกับการใช้อารมณ์ เอาแต่ใจ มันก็จะขึ้นมันก็จะขึ้นพอขึ้นปุ๊บลูกต้องดับมันลงด้วยตัวเราเอง แล้วต้องรู้แล้วเออมันขึ้นอีกแล้ว มันจะนิสัยเสียกับคนที่ใกล้ตัวไงเข้าใจยัง
นะคะ
มันจะเป็นกับคนใกล้ตัวมันจะเป็นอยู่อย่างเงี้ย จริงไหม ต้องถามอาจารย์พ่อจริงไหม ถามอาจารย์พ่อจริงไหม อาจารย์พ่อก็จะเป็น
เอาใจ
เอาแต่ใจตัวเอง
ต้องเอาให้ว่าไม่ได้อย่างใจ
เพราะว่าไม่มันไม่มีใครทนได้นะแม่จะบอกให้ทนได้ไม่นานนะ ใช่ปะ ไม่นานหรอก เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำอยู่ตลอดเวลาเหมือนนันก็เป็นนะ
ได้
เออเป็นสันดานใช่ปะพ่อยอมรับใช่ปะ แต่พ่อต้องมาระงับยังไงพ่ออธิบายให้เป็นวิทยาทาน
ต้องหยุด
อ่ะ
ตรงนั้นให้ได้
อ่า
พอเวลาทำไปแล้วมันเกิดไปแล้วเนี่ย สุดท้าย กุศลจิตเราเกิดปุ๊บมันจะสำนึกผิดอ่ะ แล้วพอทำแบบนี้บ่อยๆมันไม่ได้เราต้องระงับไม่ให้มันเกิดเลยแม้กระทั่งความคิดคิดอย่างเดียวก็ต้องหยุดความคิด
อืม
ฟังอย่างเดียวฟังด้วยความยอมรับอ่ะ
เพราะว่า มันมัน